สวัสดีครับ ผม black bull diy นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาสาธิตการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเวลาที่ สปริงขาตั้งของเรานั้นเกิดชำรุดหรือว่าขาดนะครับผม
Okay.
ครับซึ่งรู้ๆกันอยู่นะครับ ถ้าขาตั้งรถมอเตอร์ไซค์ของเรานั้นขาดไหลซึ่งสปริงไปนะครับผม เขาก็จะ ห้อยตรงเตงอย่างนี้นะครับผม เวลาขี่ไปนี่เขาก็จะลากแคกไปกับถนนนะครับผม ซึ่งบอกได้คำเดียวเลยครับว่าโคตรอายครับ ซึ่งกรณีอย่างนี้นะครับผมเชื่อว่าเพื่อนๆคงจะใช้เชือกมัดเอาไว้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนไปใช้เป็นขาตั้งคู่นะครับผม ซึ่งผมมีวิธีดีกว่านั้นครับ ซึ่งสิ่งที่ผมจะทำนะครับผมจะหา อุปกรณ์อย่างอื่นมานะครับ ที่ว่าใช้แทนกับสปริงได้นะครับผม จะมีอะไรกันบ้างงั้นไปดูกันเลยครับ ครับ อุปกรณ์อย่างแรกที่เราต้องมีเลยนะครับ แน่นอนเลยครับ พระเอกของเรานะครับผม นั่นคือ ยางรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับผมซึ่งเป็นวัสดุที่หาได้ง่ายนะครับผม
Okay.
ผมเชื่อว่า หลายๆบ้านก็คงต้องมีนะครับผม ครับผม อย่างแรกคือ ยางรถมอเตอร์ไซค์เก่านะครับ และอย่างที่สอง สาย cable tie นะครับผม หรือภาษาชาวบ้านเรียกกันว่ารถกุ้งนะครับ ครับ เมื่อเรามียางรถมอเตอร์ไซค์แล้วนะครับ เราก็จะมาทำการตัดนะครับผม ความกว้างก็ไม่ต้องมากนะครับผม ประมาณ 1 นิ้วก้อยหรือ 1 เซนอันนี้ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับผม ครับ ส่วนความยาวก็ราวๆสัก 1 ฟุตหรือเกือบๆ1 ฟุตก็ได้ครับผม ครับ เราจะมาตัดกันเลยนะครับผม ครับ เมื่อเราได้ยางสองยางมาแล้วนะครับผม อันนี้ผมจะตัดไว้2เส้นนะครับผมแต่อีกเส้นหนึ่งตอนใกล้จบแล้วเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่าผมตัดมาอีกเส้นหนึ่งทำไมนะครับ ครับ อย่างแรกที่เราต้องทำเลยนะครับ หยิบยางมาเส้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ ขมวดอย่างเงี้ยนะครับ ให้เขาเป็นห่วงอย่างเงี้ยนะครับผม ครับผม หลังจากนั้นเราก็จะใช้ สาย cable tie นะครับ รัดนะครับผม
ขาดเลย ครับไม่เป็นไรครับ
ครับ มาเตรียมยางเสร็จแล้วนะครับผม เราก็จะมาทำการ ร้อยเข้าไปอย่างนี้นะครับผม กับหูขาตั้งด้านล่างเนี่ยนะครับผม แล้วก็ร้อยเข้ากับ ไอ้ด้านบนเนี่ยนะครับ แล้วก็จะสอดปลายด้านหนึ่งเข้าไปในห่วงนะครับ ครับ เมื่อสอดปลายด้านหนึ่งเข้าไปในห่วงแล้วนะครับผม เราก็จะทำการดึงนะครับผม ดึงให้แน่นๆเลยนะครับ
ครับผมเมื่อสังเกตว่าตึงแล้วนะครับเราก็จะทำการ ดัดปลายขึ้นไปนะครับ ร้อยเข้าห่วงด้านบนใหม่นะครับแล้วก็ร้อยไปร้อยมาด้านล่างเนี่ยนะครับจนใกล้จะหมดเลยนะครับ ครับดึงให้ตึงๆนะครับ
ครับเมื่อเราดึงตึงมันที่เรียบร้อยแล้วนะผมเราก็จับหัวปลายนี้ไว้นะครับอย่าปล่อยนะครับผมเดี๋ยวมันหลุดนะครับ หลังจากนั้นเราก็ใช้ สาย cable tie อีกตัวรัดนะครับ ผมแค่นี้ก็อยู่เรียบร้อยนะครับผม ครับผมส่วนยางเส้นที่2ที่ผมบอกไปนะว่าผมเอามาทำไมนะครับผมก็มาพันเก็บงานเนี่ยนะครับผม ครับแล้วก็เอาสาย cable tie รัดอีกทีนะครับ ก็ต้องขอโทษด้วยที่ไม่ได้ถ่ายให้ดูนะครับผม ก็วิดีโอเต็มก่อนนะครับเพิ่งแก้ปัญหาได้เมื่อกี้นี่เอง ส่วนเรื่องพันการพันนี่ก็ไม่ยากครับผมถ้าใครเคยพันด้ามมีดด้ามจอบนะครับก็จะรู้นะว่าพันยังไงนะครับผม ครับอันนี้ผมก็ เก็บงานเสร็จที่เรียบร้อยแล้วนะอาจจะไม่ได้สวยงามมากมายนะผมแต่ก็ใช้ได้นะครับใช้ตัวแทนสปริงเราได้เลยนะครับผม ครับเดี๋ยวเรามาดูเลยครับว่าเขาใช้แทนได้จริงหรือเปล่านะครับ ดันขึ้นนะครับ แข็งหน่อยนะครับ ครับ เวลาเอาขาตั้งลงนะครับผม ครับ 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 ไม่ห้อยนะครับไม่ห้อยลงมานะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับวิธีแก้ปัญหาง่ายๆนะครับผมซึ่งวิธีนี้มันเป็นวิธีที่ว่าเบสิกมากๆเลยนะครับผมใครๆก็สามารถทำได้นะครับผม ก็ถ้าใครไม่อยากจะพิธีรีตองเหมือนผมนะครับก็สามารถทำเหมือนที่ผมทำรอบแรกก็ได้ครับแค่ เอายางมารัดม้วนๆๆๆแล้วก็มัดได้เลยนะครับผมครับ แต่นี่ผมอยากให้มันแบบดูดีหน่อยครับไม่อยากให้มันมองว่าแบบขี้กากอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม ก็เลยทำให้แลเป็นพิธีหน่อยอย่างเงี้ยครับผม ครับเป็นไงบ้างครับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ยังไงมีสาระยังไงก็ ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อให้เป็นกำลังใจช่อง Black Bull DIY ทำคลิปต่อไปนะครับผม ครับก็คลิปนี้สำหรับคนงบน้อยนะครับยังไม่อยากจะเสียตังค์ซื้อสปริงนะครับผมเหมือนกับผมตอนนี้นะครับ ใกล้จะปีใหม่แล้วนะครับ เงินลงขวดหมดนะครับครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ